สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านเนาะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนทางช่องยูทูบเนาะครับผม กับมื้อนี้ช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกเนาะครับพี่น้อง พามาหาอยู่หากินคือเก่าครับ ก็ว่าสิพามาใส่เบ็ดเนาะพี่น้อง มาค่ำแน่ครับมื้อนี้ ก็พอดีผมขึ้นมาทำงานกรุงเทพฯ เนาะครับพี่น้อง ก็หม่องแถวที่ใส่นี่ก็อยู่ทางกรุงเทพฯ ทางพระราม 2 นี่แหละครับ ก็พอดีหม่องที่ใส่กับหม่องเฮ็ดงานนี่มันไกลพี่น้อง ผมก็เลยมาค่ำแน่ ก็พอดีหาเหยื่อนำ ก็เหยื่อเฮามื้อนี้เป็นไส้เดือนพี่น้อง นี่ครับ เหยื่อไส้เดือนแดง กับเบ็ด 30 หลังเนาะครับ ก็ไปหม่องหมายที่เฮาได้มื้อนั้นแหละครับ หมายที่มันหมานที่ได้ปลาดุก ก็ได้ปลาดุกหลายโลอยู่ครับมื้อนั้น ก่อนที่ผมสิไปบ้านเนาะครับ ก็เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหมายกันครับพี่น้อง สิเห็นบ่บุล่ะครับพี่น้องเอ้ย ยามค่ำ ก็เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง เดี๋ยวผมสิไปใส่ให้เบิ่งจักหลังหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็ผมสิใส่ก่อน แล้วก็สัก 3-4 ทุ่มเดี๋ยวผมสิมายามให้เบิ่งเนาะครับ ไปครับผม เดี๋ยวผมสิไปใส่ให้เบิ่งเนาะครับ ไปครับ ไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้อง นี่ครับ วิธีการเกี่ยวเหยื่อเนาะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้สิเกี่ยวเป็นโตเลยเนาะพี่น้อง เกี่ยวทั้งโตเลย เดี๋ยวให้หางมันกระดิกกระดิก เดี๋ยวปลาเห็นก็มาสวบเองครับพี่น้อง หมายก็เป็นหมายเก่านี่แหละครับ เสียงลมแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย ผมว่าคืนนี้บ่พลาดแล้วครับ ฝนตกแท้ครับพี่น้อง ก็เป็นคลองของหลวงเนาะพี่น้อง คลองของหลวง คลองเลย แล้วก็ทางข้างก็มีสวนมะพร้าวของชาวบ้านเนาะพี่น้อง คลองที่เอามาใส่นี่เป็นของหลวงเนาะพี่น้อง อันนี้ครับ วิธีการเกี่ยวเหยื่อก็เกี่ยวทั้งตัวเนาะครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวสัก 3-4 ทุ่มเดี๋ยวผมสิมาพามาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวมันสิค่ำ อันนี้ก็เกือบทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนนะครับ ผมก็มากับพี่ผมเหมือนเก่า พี่เป็นคนใส่เนาะพี่น้อง ผมก็เป็นคนถ่าย แล้วก็ยามซอยเพิ่น ใส่ซอยเพิ่นนำ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปใส่ซอยกันก่อน เดี๋ยว 3-4 ทุ่มมาค่อยมาลุ้นกันนะครับ ไปครับ ไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้อง ใส่แล้วพอดีเนาะครับ แล้วก็ย่างหลบมาพี่น้องเอ้ย ทีแรกสิย่างกายแล้วครับ พอดีปลามันดิ้นเนาะพี่น้อง พี่ก็เลยว่าถืกแล้ว เดี๋ยวสิให้พี่เอาขึ้นเบิ่งเนาะครับ ปลาหยัง เขียดเอาขึ้นให้เอฟซีมาเลย อุ้ย นี่เห็นหัวแล้วพี่น้อง ปลาดุก เอาแล้วครับ อู้ ใหญ่แล้ว อู้ พี่น้อง นี่ จ้างบ่วันออก สมุนกับพ่อสมุนพี่น้องเอ้ย พุ่นครับ มึงวัน มันบ่แม่นแนวเล่น วัน แน่ แน่ อู้ ใหญ่อีกแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ หมายเด็ด หมายคลองสวนมะพร้าว หมายคลองธรรมชาติเนาะพี่น้อง อู้ ใหญ่คักพี่น้อง เบิ่งแต่นิ้วก็ฮู้แล้วพี่น้องเอ้ย ไปครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเนาะพี่น้อง ก็เก็บแล้วก็สิย่างเข้าบ้านแล้วเนาะพี่น้อง ไปกินข้าวก่อนก็ 3-4 ทุ่ม เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาลุ้นใหม่เนาะครับ อุ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ครับ บ่แม่นน้อยๆ เด้ครับ เกือบโลเด้ครับนี่ ไปครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันตอน 3-4 ทุ่มนี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันใหม่ครับ ไปครับผม ไปครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆ เนาะครับ กะเช้านี้สิพาพี่น้องมาลุ้นเบ็ดเนาะครับ เบ็ดที่เฮาใส่ไว้เมื่อวาน 30 หลัง กับเหยื่อไส้เดือนเนาะครับพี่น้อง กะเมื่อคืนฝนตกครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกฟ้าฮ้องครับ ผมก็เลยบ่ได้มายามเนาะครับ กะเมื่อคืนเฮาใส่แล้วได้ตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง ได้ปลาดุกไปตัวหนึ่ง ไปครับ เดี๋ยวเช้านี้เฮาไปลุ้นนำกันว่าสิมีผลงานให้พี่น้องเบิ่งบ่เนาะครับ ไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้ครับ พี่เพิ่นยามมาสี่ห้าหลังนะครับพี่น้อง นี่ ปลาดุกบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ใส่ได้การอยู่นะครับ นี่ครับผม ได้การแล้วพี่น้องเช้านี้ เหยื่อไส้เดือนเฮาเล่นงานอีกแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันต่อ ไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้อง ฝั่งนี้หมดแล้วเนาะครับเบ็ด เดี๋ยวข้ามไปยามฝั่งพุ้นต่อครับ ก็นี่แหละครับบรรยากาศคลอง เป็นคลองธรรมชาตินะครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นฝั่งพุ้นกันต่อครับ ฝั่งพี้ได้ปลาดุกตัวเดียวนะพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ไปครับผม มาครับผม เฮาข้ามมาฝั่งพี้เนาะครับ กะฮอยดึงเกือบทุกหลังเนาะครับทางพี้ บ่ได้มายามนำเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฟ้าก็ฮ้องครับ ตกบ่เซาบ่เทื่อพี่น้อง มาเซาหว่างประมาณตี 3 ตี 4 นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันต่อ ไปครับผม ไปครับ มาครับ หลังนี้ดึงเข้าป่าผาไว้เนาะพี่น้อง บ่ได้มายามมันเลยครับเมื่อคืน มาบ่ได้ ฝนตกแฮง ฟ้าฮ้อง ไปครับ เบ็ดฝั่งพี้หมดละ เดี๋ยวเราไปข้ามไปฝั่งพุ้นกันต่อเนาะพี่น้อง ข้าม ทางพุ้นก็ใส่ทั้งสองฝั่งเลยเนาะครับ พุ้นครับ ไปครับผม ไปลุ้นนำกันต่อครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง ข้ามมาฝั่งพี้เนาะครับ คือมิดแท้เนาะพี่น้องเอ้ย ทางพี้ บ่ทันถืกพอหลังอยู่ครับ ยามมาเกือบ 10-20 หลังแล้วพี่น้อง กำลังได้แต้มหนึ่ง ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันต่อเนาะพี่น้อง ไปครับผม ไปครับ
มาครับ เอาแล้วพี่น้องหลังนี้
ปลาค่อแท้เลยเด้อ
ปลาค่อ ปลาค่ออีหลี อู้ คอกระสง ปลาค่อ อู้ ค่อใหญ่พี่น้อง นี่ครับ เงียบๆ ว่าแต่บ่ถืกพี่น้องว่าหนึ่งนี่ พี่กำลังสิกู้เบ็ดขึ้นเนาะครับ กำลังสิเก็บขึ้น อู้ ใส่สวยมาอีกแล้วครับ อู้ ดีมันบ่หลุดพี่น้องเว้ย เมื่อคืน ใหญ่คักพี่น้อง อู้ นี่ครับผม ไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันต่อ เดี๋ยวตอนท้ายผมสิมาสรุปยอดให้เบิ่งเนาะครับ นี่ว่าแต่สิพาพี่น้อง ไปครับผม ไปลุ้นนำกันต่อครับ
มาครับพี่น้อง ข้ามมาฝั่งหนึ่งอะเนาะครับ เงียบเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ยามมาสองหลังแล้วครับฝั่งพี่ ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันต่อทางพุ้น พี่เพิ่นย่างไปแล้วเนาะครับ ไปครับผม ไปครับ หลังนี้หลุดอีกแล้วครับ มันบ่ได้มายามเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืน ทั้งฝนทั้งฟ้าทั้งลมเลยครับ แฮงคักเมื่อคืน ก็เลยบ่ได้พากันออกมานะครับพี่น้อง หลุดหลายหลังแฮงครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันต่อ ว่าสิมีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งอีกบ่เนาะครับ ไปครับผม ไปครับ มาครับ นี่พี่น้อง เอาเบิ่งหลังนี้ครับ อุ้ย ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ใส่ซ้ำตัวแรกเลยครับ อู้ ดิ้นดีคักพี่น้องเอ้ย กำลังถืกบ่นี่ น้อยกว่าตัวแรกอยู่พี่น้อง แต่ก็ถือว่าได้การอยู่เนาะครับนี่ เหยื่อไส้เดือนเฮา ไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเนาะครับ เบ็ดเฮาก็เหลือประมาณห้าหกหลังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปลุ้นนำกันต่อครับ ขออนุญาตเก็บก่อนเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมสิมาสรุปยอดให้เบิ่งครับ ไปครับ ไปครับผม พี่น้องเอ้ย นี่บักใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ครับผม ใหญ่บ่ พันเขางาใหม่เลยครับ เดี๋ยวให้พี่เพิ่นเก็บมาก่อนเนาะพี่น้อง ให้พี่เพิ่นยามมาก่อน ดึงยากครับ หกครับปลา ติดงาใหม่ อู้ ปลาค่อใส่สวย นี่ครับ มาแล้วพี่น้อง นี่ มีแต่เหลืองๆ เลยนะครับ ปลาค่อ รุ่นส่ำแขนครับนี่ อู้ พี่น้อง ครึ่งโล 7-8 ขีดได้ครับนี่ นี่ครับผม สมุนกับมานำพี่น้องเอ้ย ไปใส่กระแลนำเลยครับนี่ น่าบ่แม่นแนวเล่นเอ้า ไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับพี่น้อง เบ็ดเฮาก็เหลือประมาณสี่หลังได้ครับ ทางหน้าเดี๋ยวพี่เพิ่นยามมาเนาะพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันต่อครับ ไปครับผม ไปครับ มาครับ พี่เพิ่นยามมาเนาะครับ เอาเหลือสี่หลังก็ยามมาเอาหนึ่ง ก็บ่ถืกครับ เบ็ดเฮาหมดแล้วครับพี่น้อง ไปครับผม เดี๋ยวผมสิไปสรุปยอดให้เบิ่งเนาะครับ ว่าเฮาได้จักแต้มเช้านี้ ไปครับผม ไปครับ มาครับผม สิสรุปยอดให้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง เช้านี้ได้สี่โตนะครับพี่น้อง ได้ปลาค่อบักใหญ่เลยพี่น้อง มาสองโต แล้วก็ปลาดุกตัวเท่าๆ สองโตเนาะพี่น้อง แต่ปลาดุกตัวใหญ่นี่เฮาได้แต่เมื่อคืนนะครับ เฮาได้ตั้งแต่ตอนใส่แล้วพอดีครับ มันถืกเมื่อคืน กับเบ็ด 30 หลังครับนี่ กับเหยื่อไส้เดือนนะครับ หรือว่าเหยื่อขี้ตะโลย ก็เมื่อคืนบ่ได้ไปยามให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พอดีฝนมันตก ทั้งฝนตกทั้งฟ้าฮ้องนะครับ ก็เลยบ่ได้ไปยาม ก็เช้านี้ถือว่าหมานอยู่ครับ คันได้ไปยามเมื่อคืนนี่คือสิหลายคักพี่น้อง แต่บ่ได้ไปนะครับ พอดีฟ้ามันฮ้องแฮง ก็เลยบ่ได้พากันไป ก็ถือว่าได้การอยู่ครับ หมานอยู่ครับ หมายนี่ พอได้ป่นได้แกงเนาะครับ ซื้อเขาก็หลายบาทเติบได้พี่น้องส่ำนี้ ของก็ค่อยจะแพงไปหนาเนาะครับ ก็นี่แหละครับ ผลงานเช้านี้กับผลงานเมื่อคืนนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจกับช่องหากินแบบอีสาน ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวว่าสิมาซ้ำให้เบิ่งอยู่เนาะครับ ก็มีหมายใหม่อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปใส่ให้เบิ่งกับพี่นะครับ ก็วันหยุดมื้อหน้าพุ้นแหละครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมเด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจ ลูกอีสานบ้านเฮามาเฮ็ดงานทางไกลนะครับพี่น้อง กับช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม